หลุมสิว รอยแผลเป็น รูขุมขนกว้าง ผิวไม่เนียน ปัญหาทั้งหมดเนี้ยแก้ไขได้ด้วยโปรแกรม Vinus Viva จริงเหรอ ลำพังเป็นสิวนะก็เครียดพออยู่แล้ว พอสิวหายก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้อีก
สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำตัว Vinus Viva เนาะทั่วบริเวณใบหน้าเลย เพราะว่าเครื่องมือนี้เนี่ยสามารถช่วยเรื่องหลุมสิวและรวมถึงรูขุมขนแล้วก็รอยดำ
แค่นะคะ ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วค่ะ ประกอบอาชีพเป็น เอ็ม ซี พิธีกรนักแสดงค่ะ ปัญหาผิวหน้านะ แค่ว่าใครๆก็ต้องเคยเจอนะคะ ยิ่งเราอายุมากขึ้นทุกวัน ผิวก็ยิ่งฟื้นฟูตัวเองได้ช้าลง เหมือนกับปัญหาตอนนี้ที่แค่กำลังเจอกับตัวเลยค่ะ ก็คือปัญหาเรื่องหลุมสิวนั่นเอง ลำพังเป็นสิวนะก็เครียดพออยู่แล้ว พอสิวหายก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้อีก กลุ้มใจมากๆเลยค่ะเลยคิดว่าไม่ได้ละ ต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จึงตัดสินใจ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ ว่ามีวิธีการใดบ้างที่จะรักษาได้ไว ก็เลยตัดสินใจทำโปรแกรม Vinus Viva เพราะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ และแคร์เลือกทำที่ Cher Clinic เพราะว่าที่นี่เขามีสาขาเยอะมากๆเลยนะคะ มั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วที่สำคัญคุณหมอประเมินพร้อมกับลงมือทำเองทุกเคสเลยค่ะ
ค่ะวันนี้มาปรึกษานี่คือกังวลเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็กังวลเป็นเรื่องหลุมสิวค่ะคุณหมอเพราะว่าทุกครั้งเวลามีปัญหาสิวแล้วพอสิวหายมันก็จะทิ้งรอยหลุมเอาไว้เงี้ยค่ะแต่งหน้ายากมากๆเลย
อืม อื มค่ะแล้วหลุมสิวนี้เกิดมานานหรือยังคะ
พักใหญ่แล้วค่ะหลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบรักษาจริงจังสักทีหนึ่งค่ะ
อืม แล้วเคยรักษาด้วยเครื่องเลเซอร์หรือว่าอะไรมาก่อนไหมคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ
ค่ะจากการที่หมอประเมินใบหน้านะคะจะมีหลุมสิวนะอยู่บริเวณที่โหนกแก้มทั้งสองข้างเลยที่บริเวณ T-zone เนี่ยค่ะก็จะเด่นเรื่องรูขุมขนกว้าง
อืม
สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำตัว Vinus Viva เนาะทั่วบริเวณใบหน้าเลยเพราะว่าเครื่องมือนี้เนี่ยสามารถช่วยเรื่องหลุมสิวและรวมถึงรูขุมขนแล้วก็รอยดำตัวนี้ก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวเนาะแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนทั่วใบหน้าค่ะ
อืม สงสัยมากเลยค่ะคุณหมอหลุมสิวคืออะไรอะคะแล้วก็มันมีกี่ประเภทอะไรบ้างเอ่ย
ก็หลุมสิวนะคะมันก็คือรอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกิดจากสิวอักเสบสิวหัวช้างสิวที่เป็นหนองส่วนมีกี่ประเภทเนี่ยเราจะแบ่งหลักๆได้สามประเภทนะคะแบ่งตามความรุนแรงเลยที่รุนแรงมากที่สุดเนี่ยเรียกว่า
อืม อืม ค่ะ อืม
ice pick scar ก็คือหลุมสิวจะมีลักษณะที่จะแหลมลงไปลึกแล้วก็ขอบก็จะแหลมอันนี้รักษายากเพราะว่าลงไปถึงระดับรูขุมขนแล้วต้องใช้การรักษาหลายครั้งหน่อยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
อันที่สองก็คือเป็น box car scar นะคะก็เป็นหลุมสิวที่เป็นลักษณะเหมือนเป็น box สี่เหลี่ยมลงไป อันนี้ก็คือจะเป็นหลุมสิวระดับกลางๆเนาะรักษาได้กลางๆ เราสามารถรักษาด้วยเครื่องมือเลเซอร์แล้วก็ตัดผังผืด subcision ไปด้วยได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือรุนแรงน้อยที่สุดนะคะ
อ๋อ
ก็จะเรียกว่า rolling scar คือขอบก็จะเป็นโค้งๆเนาะลักษณะเหมือนการแบบ rolling เป็นแบบการการเล่น roller coaster อะไรประมาณนั้นค่ะก็รักษาง่ายหน่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ง่ายที่สุด
แล้วตัว Vinus Viva นี่คืออะไรอะคะคุณหมอมาช่วยในการรักษาหลุมสิวได้ยังไงอะคะ
ต้องบอกก่อนว่าการรักษาหลุมสิวเนี่ยมีหลายวิธีเลยตั้งแต่ถ้าเกิดระดับรุนแรงน้อยอะค่ะ
อืม
rolling scar เนี้ยอาจจะแค่ทายา
อ
ก็สามารถหายืแล้วหรือเวลาผ่านไปมันก็ตื้นขึ้นมาได้
ม
แต่ว่าถ้าหลุมสิวระดับกลางแล้วก็ระดับลึกเนี่ยค่ะ ก็ต้องใช้หลายเครื่องมือในการช่วยนิดนึง หนึ่งในนั้นเนี่ยที่จะได้ผลดีที่สุดเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือเลเซอร์ Vinus Viva เนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยี Fractional อาร์ เอฟ with Smart Scan ก็จะเป็นเครื่องมือที่ส่งปล่อยพลังงานลงไป ช่วยในการตัดผังผืดฟื้นฟูคอลลาเจนผลัดเซลล์ผิวใหม่ด้วยค่ะ ข้อดีของมันที่แตกต่างจากเครื่องมือเลเซอร์อื่นๆ ก็คือเห็นผลดีและ downtime น้อย downtime นี่ก็คือผลข้างเคียงของการรักษา
อืม
อย่างเช่นเครื่องเลเซอร์สมัยก่อนนะคะอาจจะเห็นว่าน่าจะเป็นตารางนานเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอันนั้นนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าเครื่อง Vinus Viva เนี่ยเราจะเห็นสะเก็ดแค่เป็นไฟ ถ้าเกิดว่าคนอื่นมองอาจจะไม่เห็น
ค่ะ
แต่ถ้าเราสัมผัสหน้าอาจจะรู้สึกสาบนิดนึง แล้วประมาณอาทิตย์มันก็หลุดเอง
อ๋อ
ส่วนระยะเวลาทำนะคะ ก็จะต้องทำทุกหนึ่งเดือน ถ้าเกิดว่าเป็นหลุมสิวระดับกลางๆ
อืม
ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ แต่ถ้าเป็นระดับรุนแรงนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเป็น สิบ ครั้งอยู่ค่ะ
อันนี้เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยไหมคะคุณหมอ
ครั้งแรกเนี่ยจะเห็นผลประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงด้วย ประมาณ สอง อาทิตย์ก็จะเริ่มมีผิวใหม่ผลัดขึ้นมา
ค่ะ
และประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์ ก็จะรู้สึกว่าหลุมสิวนั้นตื้นขึ้นค่ะ
ตอนนี้พร้อมทำแล้วค่ะคุณหมอ
โอเค ไปทำกันเลยค่ะ
ความรู้สึกหลังทำเหรอคะ เอาจริงชิลมากๆเลยค่ะ ตอนทำไม่เจ็บเลย จะบอกว่าหลังทำเสร็จเหมือนที่คุณหมอบอกไว้นะคะ ว่ามันจะแค่รู้สึกร้อนๆนิดๆ แต่นอกนั้นก็สบายมากค่ะ
ทำออกมาแล้วรู้สึกพอใจแค่ไหนคะ
บอกเลยว่าโอเคมากๆค่ะ ผลลัพธ์จะชัดต่อเมื่อผ่านไปแล้ว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ ใครที่ไม่ได้มีปัญหาหลุมสิว แต่ว่ามีปัญหารูขุมขนกว้าง จะบอกว่าโปรแกรม Vinus Viva ก็สามารถช่วยได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาปรึกษาเจ้าหน้าที่ได้ที่ Cher Clinic และใครที่เป็นสายโปรโมชั่นนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ เอช ดี มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จะบอกว่าเขามีโปรโมชั่นเพียบเลยค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ